ฮัลโหลครับ คุณโมกพอดีคุณธีร์เขาลืมโทรศัพท์ คุณโมกเสียงอะไรอ่ะ คุณโมก
ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะ
เฮ้ย
ปล่อยกู
ถ้ามันง่ายขนาดนั้น ตาเซนี่คงสิ้นชื่อ ก่อนที่นายจะลืมตาดูโลกด้วยซ้ำ
แพ้มึงแล้วมึงก็ยิงกูดิ
ต่อให้นายฆ่าฉัน หรือฆ่าพ่อฉันได้ ลูกที่ไม่ใช่สายเลือดอย่างนาย ก็ไม่มีทางได้เป็นผู้นำ
ปัก
ทั้งที่เกิดมาโชคดี ไม่ต้องแบกรับภาระของวงตระกูล แต่ทำไมยังอยากลงมาวิ่งเล่นในเกม ทั้งที่ตัวเอง ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วยซ้ำ คนชนะ ไม่ใช่คนที่มีอำนาจเหนือที่สุด แต่คนชนะ คือคนที่ไม่ต้องอยู่ในเกมนี้เลยต่างหาก และโชคดีอีกอย่างที่นายมี ก็คือเพื่อน